เป็นกระเปาะแก้มห้อยสองข้างตรงนี้ จะยิง HIFU 200 ช็อต ยิงข้างละ100 ช็อต ตรงนี้ได้ไหมคะ พวกเธอก็แบบว่ามีปัญหาตรงไหนก็คิดว่าเอาเครื่องไปยิงตรงนั้นเลย แล้วกระเปาะแก้มมันก็จะหายไปเลยนะคะ ซึ่งความจริงเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะคะนะ ถ้าเอาอิงตามงานวิจัยคือจะยิง HIFU ให้ได้ผลในการยกหน้าน่ะ เธอต้องยิงอย่างน้อย 800 ช็อตนะ หน้ากับเหนียงอะนะ ต้องยิงอย่างน้อย 800 ช็อตนะ แล้วการยิง HIFU นะ โดยหลักการทั่วไปอ่ะเราจะเน้นที่ชั้น SMAS นะคะ ซึ่งกระเปาะแก้มตรงนี้ SMAS มันอ่ะมันไม่ได้ชัด ชั้น SMAS ไม่ได้ชัดนะคะ ตรงนี้ส่วนมากจะเป็นไขมันนะคะ ผสมกับกล้ามเนื้อบางส่วนนะคะ SMAS ก็มีบ้าง แต่ว่ามีไม่ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ เวลายิง HIFU อ่ะนะ เราจะต้องยิงทั่วหน้านะ โดยที่เราจะเน้นบริเวณที่มี SMAS เยอะๆ ซึ่งบริเวณที่มี SMAS เยอะๆก็คือตรงไหนบ้าง คือขมับนะ คือขมับเนี่ย ขมับทั้งหมดเลยนี่ ลงมาทั้งหมดเลย ขมับหมดเลย แล้วก็บริเวณแนวนี้นี่ทั้งหมดเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยคือจุดที่ SMAS เห็นชัด และยิงตรงข้างๆเยอะๆนะ จะได้ผลในการยกขึ้นเยอะๆนะ ยกขมับ ยกอันนี้ขึ้นเห็นไหมกระเปาะแก้มมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะ แล้วแถวนี้มี SMAS ไหม แถวนี้มันก็มี SMAS แต่ SMAS เห็นไม่ชัดนะคะ SMAS เห็นไม่ชัด เพราะฉะนั้นเธอต้องยิงเน้นด้านข้างนะคะ เนี่ยตรงนี้นะ โดยถ้ายิงให้ดีอ่ะคือยิง SMAS ด้วยชั้นแรกแล้วก็ยิงอีกชั้นหนึ่งที่ชั้นหนังแท้เพื่อให้มันหดตัวให้มันช่วยกันทำงาน มันจะได้ดึงขึ้นแนวอย่างนี้ แนวอย่างนี้นะ แล้วหน้าแก้มกับแถวๆนี้ต้องยิงไหมต้องยิงเหมือนกันแต่กระเปาะแก้มอ่ะเธอต้องเว้นระยะประมาณ2 เซนติเมตรเนี่ย ถ้าเธอเข้าลึกกว่านี้มันจะโดนเส้นประสาทแล้วปากจะเบี้ยวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเปาะแก้มไม่ใช่จุดที่ต้องยิงเน้นเยอะๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นกระเปาะเยอะเห็นกระเปาะแก้มเยอะก็จะยิงเน้นแต่กระเปาะแก้มนะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องยิงทั่วหน้าเลยค่ะ โอเคนะคะ